สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ คลิปพิเศษดาวศุกร์ย้ายครับ วันดีวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลัคนาราศีดวงดีก็คือกรกฎนี่แหละ ส่งผลให้ ดาวส่งผลมงคลดีๆ มีความมั่นคงโชคลาภสมหวัง ดวงปังส่งท้ายปีนี่ แถมยังมี เลขนำโชคนะเปิดวาร์ปในท้ายๆคลิปด้วยนะครับ เพราะเป็นวันที่หนึ่งธันวานะครับอ่ะกราบขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตาม อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียว ดาวศุกร์ สำคัญสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎมากนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยคือดาวเขาเรียกว่าดวงที่สาม ที่มนุษยชาติเนี่ย ตั้งแต่ต้นกำเนิดอารยธรรม ทั้งวิชาโหราศาสตร์แล้วก็วิชาศาสตร์ต่างๆเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยก็ พูดง่ายๆมองเห็นบนท้องฟ้า เราจะเห็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์อันนี้แน่นอน ดาวศุกร์เวลาเพ็ญจะเห็นชัด ทุกครั้งที่ดาวศุกร์เพ็ญ เรามักจะเรียกว่าดาวประจำเมืองที่มามาจากเทพีอิสตาครับ เทพีอิสตาเนี่ยเป็นเทพีที่ เขานับถือ ตามความเชื่อมาตั้งแต่สมัย อารยธรรม เมโสโปเตเมีย นะลุ่มน้ำไทกริสยูเฟรติสเรียนสังคมมาเนี่ยต้องรู้เลยอารยธรรมแรกเลยบาบิโลนเลยนะ อ่าเป็นเทพีแห่งกิเลสความสุขทางโลกเงินทองความอุดมสมบูรณ์ความรัก เซ็กส์ด้วย แล้วก็เหล้าด้วยเพราะอะไร เขาบูชากันด้วยเหล้าเพราะมันหมายถึงอุดมสมบูรณ์เพราะการที่จะผลิตสุราได้เนี่ย มันหมายถึงว่าผลผลิต ผลิตผลทางการเกษตรมันต้องเหลือ กินเสร็จแล้วเหลือเหลือถึงเอามาหมัก ถูกไหมเอามาหมักเอามาดองทำเบียร์ทำไวน์ทำเหล้าทำสุราต่างๆเป็นดัชนีชี้วัดความเจริญรุ่งเรือง นะเขาเรียกว่าดาวประจำเมืองขึ้นก็คือหมายถึงว่าโอ้โหเวลาแห่งความสุขเวลาแห่งความอุดมสมบูรณ์มันมา ก็ฉลองกันในสมัยโบราณน่ะ ความสุขของคนนะกินอิ่มนอนหลับ ใช่ไหม ผลผลิตดีมีอาหารสมบูรณ์ นะก็มีแรงมีกำลังสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างครอบครัวมันก็ต้องเกี่ยวพันกับเซ็กเกี่ยวพันกับความรัก ออกลูกออกหลาน นะ พอมายุคต่อมาเป็นยุคกรีกกรีกก็จะเป็นอโฟรไดต์นะครับเทพีอโฟรไดต์ ซึ่ง กรีกเนี่ยก็จะเรียกว่าอโฟรไดต์พอมาถึงยุคโรมันก็จะเปลี่ยนเป็นวีนัสนะครับ ก็คือวีนัสเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเป็นดาวศุกร์ถูกไหมอโฟรไดต์เนี่ยก็คือต้นกำเนิดมาจากก่อนก่อนวีนัสนะซึ่งวีรกรรมของอโฟรไดต์เนี่ยแบบสุดยอดนะครับ ก็ฟังไว้สักนิดนึงนะอโฟรไดต์เนี่ยก็คือถือว่าเป็นเทพีที่สวยมากๆแทบจะว่าสวยที่สุดนะและมันมีการประกวดกันด้วยนะ ก็คือมีเฮรา มีอโฟไดต์แล้วก็อาธีนานะครับอาธีนาในเทพแห่ง ปัญญาเทพแห่งเอาการเอาชนะอุปสรรคอโฟไดต์ก็เทพแห่งความรักความสวยงาม เฮราเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นแม่ของแผ่นดินเพราะว่าเป็นเมียของซุส ฉะนั้น สามคนนี้เขาก็เถียงกันว่าใครจะสวยที่สุด สวยที่สุดก็จะให้ซุสเป็นคนตัดสินมองด้วยตาเปล่านะอโฟไดต์สวยสุดแต่ซุสไม่กล้าไง เพราะเมียตัวเองเข้าประกวดด้วยใช่ไหม เออซุสก็เลยว่าเออโยนไปให้มนุษย์เป็นคนตัดสินแล้วกันก็เลยให้มนุษย์เนี่ยที่ชื่อว่าปารีส ต้นกำเนิดชื่อเมืองหลวงฝรั่งเศสนี่แหละ ให้ปารีสเนี่ยซึ่งเป็น สถานะตอนนั้นนะเป็นเป็นเด็กเลี้ยงแกะแต่จริงๆแล้ว เป็นเจ้าชายแห่งกรุงทรอย นะซึ่งอันเนี้ยมันมี ตำนานขัดแย้งกันว่าเฮ้ยที่ให้เป็นเจ้าชายแห่งกรุงทรอยเพราะว่าอโฟไดต์เนี่ยเป็นคนสร้างเรื่องเสกให้อะไรเงี้ยเพราะว่า พอให้ปารีสเป็นคนตัดสินเนี่ย สามเทพีก็ไปติดสินบน นะ อาธีนาก็บอกเดี๋ยวจะมอบพละกำลังให้เป็นอมตะแล้วรบชนะ ใช่ไหม เฮล่าบอกโอ้ยไม่ต้องรบให้เหนื่อย เดี๋ยวฉันให้เธอเป็นเจ้าเมือง ครองกรีกเลย อ่าเป็นกษัตริย์แห่งกรีกเลย ไม่ต้องรบไม่ต้องอะไรคือยกให้เลยง่ายๆอโฟไดต์ นะในเมื่อตัวเองเป็นเทพีแห่งความรักความใคร่ด้วย ก็เลยติดสินบนว่าจะให้เธอได้มีภรรยาเป็นผู้หญิงที่ สวยที่สุดบนพื้นโลกคือให้มนุษย์ผู้หญิงที่สวยที่สุดเป็นเมีย ปารีสเลือกอะไรดี เอามัน มนุษย์ธรรมดาตอนนั้นนะปารีสอ่ะ เอาคนสวยไว้ก่อนนะทั้งที่ ทั้งที่มีเมียแล้วนะตอนนั้นอ่ะ แต่ปารีสก็เลือกอโฟไดต์ นะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอโฟไดต์มันสวยกว่าอยู่แล้วแหละก็เลือกอ่ะไหนๆนี่ก็ได้ได้ผู้หญิงงามมาเป็นของแถมก็โอเค ทีนี้ ปัญหาไม่จบแค่นั้น เพราะว่าอโฟไดต์เนี่ยให้จริง เห็นไหมมันมีทั้งความสวยงามและเรื่องของกิเลสตัณหาเข้ามา มอบผู้หญิงที่สวยที่สุดให้เป็นภรรยาให้รักกันจริงแต่ ดันเป็นผู้หญิงที่มีสามีแล้ว นั่นก็คือเฮเลนออฟสปาร์ตา เออเป็น เมียของเจ้าเมืองกรีกเลย นั่นแหละแล้วแล้วก็โดนบันดาลให้ค้นพบความจริงว่าปารีสเนี่ยเป็นเจ้าชายของกรุงทรอยนะเออเสด็จพ่อก็แบบโอ้โหโตแล้วเพิ่งจะกลับมาเข้าวัง อ่ะให้ไปเปิดตัวนี้ไปเปิดเป็นทูตสัมพันธไมตรีกับกรีกนะ พอไปถึงไปเจอเฮเลนก็ พากลับมาเลย <laughs> รายละเอียดมันปลีกย่อยเยอะนะโอ้แต่ก็เอาล่ะ เอาเล่าแบบสรุปสรุปก็คือพากลับมาโอ้กรีกก็ไม่ยอมครับกษัตริย์ทั้งเจ็ดแคว้นทั้งเจ็ดดินแดนนะ ของจักรวรรดิกรีกเนี่ยก็กรีธาทัพมาตีเมืองทรอยเลยนะเกิดสงครามกรุงทรอยไงใช้เวลาเกือบสิบปีเลยนะ ยันไม่อยู่สุดท้ายกรีกก็ใช้แผน นะทิ้งม้าไม้ไว้บอกว่าอันนี้เป็นเครื่องบรรณาการที่เราสู้ทรอยไม่ได้ นะแล้วก็ถอยทัพกลับไป ปรากฏว่าถอยทัพหลอกและไอ้ม้าไม้เนี่ยนะก็ เอาทหารเนี่ยซ่อนไว้ นะชาวทรอยก็ เห็นว่าเฮ้ยอันนี้ของกำนันนี่หว่า พากลับไปเข้าไปในเมืองพอกลับเข้าไปในเมืองปุ๊บพอตกกลางคืนนะชาวทรอยก็ฉลองชนะสงคราม ทหารที่ซ่อนอยู่ในม้าไม้ก็ออกมาแล้วก็ไปเปิดประตูให้กองทัพที่ทำทีเป็นถอยไปแล้วเนี่ยนั่งเรือกลับไปแล้วจริงๆมันเรือมันไม่ได้ถอยกลับไปมันอ้อมไป อีกฝั่งหนึ่งเฉยๆแล้วมันก็กลับมาทีนี้ก็ทหารทัพใหญ่ของกรีกก็เข้าเมืองทรอยจนได้เห็นไหม ความรักความใคร่ก็มาพร้อมกับความ เสียหายนะ <laughs> ฉะนั้นเห็นไหม มันก็จะเป็นสองอย่างฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเทพีแห่งความความรักแล้วก็กิเลสตัณหา พอมาถึงอินเดียเนี่ยใกล้หน่อยก็ดีหน่อยก็คือพระแม่ลักษมีดาวศุกร์เนี่ยนะเพราะว่าเวลาที่เขาบูชาพระแม่ลักษมีเนี่ยเขาจะบูชากันในวันศุกร์ เขามีความเชื่อว่าพระแม่ลักษมี เกิดวันศุกร์ก็เป็นลักษณะแบบนี้ก็เป็นตัวแทนของความรักและเงินทองถูกไหม เช่นเดียวกัน อ่ะทีนี้ชาวกรกฎเป็นยังไงอ่ะ ว่ามาซะเนิ่นนานเนี่ยถ่วงเวลาเหลือเกินอาจารย์ เข้าเลยไหมเข้าเลยก็คือดาวศุกร์นั้นน่ะเป็นดาวที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎ บอกไปหลายคลิปหลายหนว่าลัคนาราศีกรกฎเนี่ยถูกกับดาวศุกร์มากๆดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุคือหลักทรัพย์ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภคือลาภะ ฉะนั้นเป็นดาวที่มีความหมายดีแบบคูณสองสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ หนึ่งธันวาเป็นต้นไปดาวศุกร์นั้นไซจะโคจรเข้าสู่ราศีตุลบ้านตัวเองเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าอะไร บ้าน รถ อสังหา หลักทรัพย์ จะมีความมั่นคง อันนี้ตีความง่ายๆชัดเจนไปตามดาวดูดี และในเมื่อดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วย เขาก็จะ เป็นไงก็ได้ลาภมาเป็นหลักทรัพย์ไง อ่ามันเป็นสิ่งที่ได้มามันไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ได้มาใหม่ แล้วมาเป็นหลักทรัพย์มั่นคงฉะนั้นใครกำลังลุ้นเรื่อง เกี่ยวกับอสังหาเนาะบ้านที่ดินสินทรัพย์หรือของชิ้นใหญ่ๆของมีค่าที่เราอยากได้มากๆราคาแพงๆนับรวมด้วยนะครับ ฉะนั้นลัคนาราศีกรกฎก็แหมดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้เป็นไง ดูดีเลยทีเดียว แล้วพื้นดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย ไม่ได้ดาวศุกร์ไม่ได้ย้ายมาแบบดีแบบธรรมดาเพราะเขาดึงเอาพระเกศซึ่งดาวพระเกศก็คือเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยซึ่งไปอยู่ในบ้านของดาวศุกร์นั้นเขาก็ต้องไปเป็นผู้ช่วยดาวศุกร์เช่นเดียวกับมฤตยู เมื่อเป็นเช่นนั้นดาวพระเกศนะก็จะถูกส่งพลังเสริมเข้ามาให้ดาวศุกร์นั้นเป็นไงนอกจากจะดีมีความมั่นคงเป็นเกษตรแล้วยังได้รับการกระตุ้นจากเทวดาโชคลาภเขาเรียกว่าโชคลาภ ไม่ได้มาแบบธรรมดา เป็นโชคแบบเทวดาส่งให้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ อันนี้เป็นจุดที่ดี นะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีและชาวลัคนาราศีกรกฎแหมก็ดวงก็ ไม่ธรรมดาอยู่แล้วเห็นไหมในวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยรูปดวงรูปดาวมันสวยเป็นใจเสียเหลือเกินนะ ลาภะเป็นเกษตร ในวันที่หนึ่งธันวาและเป็นวันศุกร์ด้วยไอ้แบบนี้โชคลาภมันต้องดีถูกไหม <laughs> นะโชคลาภในวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยเราคิดซิมันจะเป็นอะไรนะ นะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะและจันทร์ทับลัคซะด้วยหนึ่งธันวาเนี่ย เนี่ยถ้าดูว่าวันไหนราศีไหนดวงดีดวงไม่ดีนะ ก็ดูที่พระจันทร์ เพราะพระจันทร์เนี่ยเป็นดาวเรียกว่าดาวรายวันล่ะคือเป็นตัวบอกเหตุ เป็นลางบอกเหตุว่าเออดีไม่ดีเนี่ยพระจันทร์ทับลัคก็ถือว่าดีครับ นะและที่สำคัญในรูปดวงรูปดาวโอ้โหมันชัดเจนมากๆดาวศุกร์ย้ายมาตรงนี้เป็นเกษตรยังไม่ธรรมดานะยังถือว่าธรรมดาเขาเป็นไง เล็งไปที่ดาวพฤหัสซึ่งเป็นราชาโชค เห็นไหมเกษตรกับราชาโชคแล้วเขาเป็นคู่มิตรคู่ทรัพย์คู่โชคกันเออเป็นคู่ทรัพย์คู่โชค เป็นเขาเรียกว่าดาวศุภเคราะห์ทั้งคู่ แล้วก็พระจันทร์เป็นไง พระจันทร์นี่ก็ดาวศุภเคราะห์และเป็นดาวประจำตัวของท่านฉะนั้นเมื่อพระจันทร์โคจรมาราศีกรกฎถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาแค่สองวัน นะสองวันครึ่งครึ่งนะ สองถึงสามวันเนี่ย ก็ยังถือว่าโอเค พระจันทร์ทับลัคน์ นะหนึ่งมีโชคลาภ สองตัวเองเป็นดาวตัวเองมีความมั่นคง ดูดีเลยทีเดียว ไปดูดาวการเงินสิดาวอาทิตย์ก็อยู่ภพที่ห้าก็ไม่เสียหายนะถือว่าค่อนข้างโอเคเห็นไหมอาทิตย์เล็งดาวเกตก็เกี่ยวกับโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรเรื่องเงินด้วยนะ นี้ลัคนาราศีกรกฎไม่ได้ดีแค่ดาวดวงเดียวเนี่ยเห็นไหมไม่ใช่ดีแค่ศุกร์อย่างเดียวอาจันทร์ดีพฤหัสดีเห็นไหม เนี่ย แวบๆไปเนี่ยผมคำนวณได้ด้วยนะว่าสองห้าหกเนี่ยมาแรงด้วยมาสวยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันได้ทำทำเพจแล้วเรื่องตัวเลขนะครับ ดาวอังคารน่ะสำคัญดาวพระราหูเนี่ยสำคัญ เพราะอังคารราหูเนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุและเขาตรีโกณถึงกัน ทีนี้ดาวอังคารเนี่ย ได้ตำแหน่งอัมพุอุดมเกณฑ์ นะอัมพุ คือภูมิโม นะ ชีโวโสโลและโสลา พันธุและปุตตาและสุภาวะสำคัญเห็นไหมโสโลโสลาเนี่ยคือพระราหูนะ ฉะนั้นโคจรเข้ามาเนี่ยตีโกนถึงกันและได้เป็นอุดมเกณฑ์ทั้งคู่ อุดมเกณฑ์ และชาวลัคนาราศีกรกฎมันก็ บ่งบอกพอจะคร่าวๆนะ เรื่องรับทรัพย์รับมรดกจากเนี่ยหลักทรัพย์เนี่ย เพราะพระราหูมันเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะไง มรณะตีความว่าเป็นมรดกก็ได้อยู่ในเรือนสุภะ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนได้มรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ และดาวเนี่ยหลักทรัพย์ก็มาเป็นเกษตราธิบดี และเมื่อกี้เราพูดถึงอุดมเกณฑ์แล้วใช่ไหมอุดมเกณฑ์คือเกณฑ์ที่ดีมาก แต่ยังไม่ใช่เกณฑ์ที่ดีที่สุด ส่วนเกณฑ์ที่ดีที่สุดคือ จตุรเกณฑ์หรือที่เรียกว่าองค์เกณฑ์ครับ อัมพุเนี่ยเขาเรียกว่าชื่อเกณฑ์เขาคือจตุรเกณฑ์นะแต่จริงๆก็คือทุกราศีเนี่ยเขาเรียกว่าองค์เกณฑ์หมดนะองค์เกณฑ์นะถ้าเป็นนรก็เอกเกณฑ์อัมพุจตุรเกณฑ์นะครับ ปัสสาวะทศเกณฑ์กีตะสัตตเกณฑ์สัตตะก็คือเจ็ดทศะก็คือสิบนะของราศีกรกฎเป็นอัมพุก็คือเกณฑ์สี่เขาเรียกว่าจตุรเกณฑ์ อัมพุพลจุ่งแจ้งสี่สถานจันทร์พุธศุกร์ ไพศาลส่งสร้อย อีกพฤหัสพิพัฒน์การเห็นไหมเพิ่มพูนผลนา ดวงชะตาใดได้ดั่งพร้อมนับเข้าเกณฑ์พระยา <laughs> พระยาคืออะไรพญาก็ต้องมีทรัพย์มีเกียรติมีตำแหน่งครับ เนี่ยอัมพุจตุรเกณฑ์นะแถมยังส่งพลังถึงไง ส่งพลังถึงดาวพฤหัสซะด้วยเห็นไหม สวยงามและดูดี นะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ดวงดีอ่ะวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยกรกฎเนี่ย อันดับต้นๆน่ะ อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้อะถือว่าโอเคนะ ดูแล้วนะหนึ่งธันวาเนี่ยดูราศีที่ดีมากๆที่สุดเลยเนี่ยผมมองเห็นคร่าวๆเนี่ย เออกรกฎไม่แพ้ใครอ่ะ นะไม่แพ้ใครเลยทีเดียวแหละนะ อุดมเกณฑ์สองดวงองค์เกณฑ์หนึ่งดวงดาวประจำตัวทับลักษณ์ แม่ ดาวเกตอยู่ในเรือนลาภะนะปุตตะก็เป็นเกษตรอีกอุดมเกณฑ์อีก ใช้ได้นะ <laughs> ใช้ได้นะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎอ่ะพูดง่ายว่าธันวาดวงมาแล้วครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎดูดี คลิปทำนายดวงครึ่งเดือนแรกของธันวาลงไปแล้วเดี๋ยวครึ่งเดือนหลังตามมาติดๆไม่ต้องกังวลใจมีการเปลี่ยนแปลงดาวเล็กน้อยแค่นั้นเองสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎดาวใหญ่ๆยังอยู่ดีนะครับอ่ะมา ตัวเลขมงคลตัวเลขดีนะครับ หนึ่งพยที่ผ่านมาเข้านะเก้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งเก้านะครับแถมศูนย์หนึ่งเก้าด้วยสามตัวหน้าหรือสามตัวหลังจำไม่ได้แล้วนะครับสิบหกพย เข้าเก้าศูนย์ นะครับเข้าเก้าศูนย์ นะครับเก้าเก้าศูนย์นะเนาะและแถมสามตัวท้ายหกหนึ่งเก้าด้วยอ่าฉะนั้นสูตรนี้คือสูตรใส่เสื้อคือข้างบนนะครับ ก็ถือว่าเข้าสองงวดทั้งที่เห็นไหมสูตรนี้ใช้ได้เพราะอะไร มันได้เลขตัวเดิมเห็นไหมเก้าห้าหนึ่งเก้าอันนี้ก็เนี่ยหนึ่งห้าเก้าก็ตัวเดิมมีศูนย์ด้วยเหมือนกันซ้ำเดิมทั้งสี่ตัว หกตัวเนี่ย มาจากการคำนวณจากการเดินเลข ฉะนั้นโอกาสเข้า อย่างน้อยก็หนึ่งถึงสาม นะหนึ่งถึงสาม แต่ช่วง สามสี่ งวดที่ผ่านมาถือว่าเข้าเข้าเกินโควต้าเลยนะ นะอันเนี้ยสามตัวตรง นะหลายท่านก็ ไปดูในคอมเมนต์นะ <laughs> เต็มที่เต็มทีนนะ อันนี้ เก้าสิบก็ยังถือว่ามาสองตัวก็ถือว่าโอเคแล้วก็อย่างที่บอกนะครับนอกจากใส่เสื้อแล้วบางทีมันหลบไปอยู่ สามตัวหน้าสามตัวท้ายนะ ซึ่งเลขเหล่านี้ไม่ได้ให้ วิ่งหมดทุกตัวท่านเอาที่ชอบนะครับ ท่านเอาที่ชอบท่านเอาที่เกี่ยวพันเอาที่ใช่ แล้วค่อยไปสูสีกันนะว่าตัดตัวไหนแต่สังเกตไหมล่ะเนี่ยห้าหนึ่งเก้าได้ห้าหนึ่งเก้าได้ศูนย์เหมือนเดิมผมก็ยังต้องลงเพราะมันเป็นสูตรที่คิดมาได้เมื่อสูตรเป็นคิดมาได้แล้วก็ มันก็เนี่ยเก้าก็มาอีกรอบอ่าก็โอเคฉะนั้น ไปต่อ หนึ่งธันวา อันนี้สบายใจหน่อยไม่ซ้ำแล้วนะ บังเอิญบังเอิญอ่ะสองห้าหกเป็นไงที่ผมบอกว่าดวงราศีกรกฎอ่ะ สวย คือสวยในดวงนะออกไม่ออกอีกเรื่องหนึ่งนะเนี่ยดาวศุกร์ เห็นไหมดาวศุกร์ดี และเป็นวันศุกร์ฉะนั้นดาวศุกร์เด่น ก็ต้องเน้นไว้ตรงนี้นะครับ ก็ ง่ายๆครับอันเนี้ยเอาไว้ให้ท่านได้ reference หรือว่าตัวเลือกอย่างที่บอกอ่ะถ้าสักสองตัวเนี่ยจับคู่ที่ชอบ แล้วก็ใส่เสื้อออกกำลังกายนะเดินวิ่งเอานะครับเนี่ยสักสองตัว ตามดวงอ่ะดวงใครได้ดวงใครดีก็ นะจับสักสองตัวพอแล้ววิ่งไปวิ่งมาก็จะสามารถที่จะเออมีมีเป็นโชคเป็นลาภได้นะ อันนี้ผมจัดแบบตรงๆแบบโง่ๆเลยไม่ต้องคิดมากเลยเนี่ยแปดสองเจ็ดห้า หนึ่งหกใช่ไหมแล้วก็มีแปดห้าไว้เพราะเลขมันสวยนะครับถ้าเบิ้ลถ้าคิดว่าเลขเบิ้ลจะมาก็แปดแปดห้าห้าศูนย์ศูนย์ได้นะครับ นี้ข้างบนเนี่ยใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะลุ้นสามใช่ไหมลุ้นถึงสามถ้าลุ้นถึงสามก็ เนี่ยสองห้าหก ผมชอบสองห้าหกสำหรับชาวกรกฎนะ เออหนึ่งหนึ่งหกผมกลัวมันจะเบิ้ลหน้าอีกรอบหรือมันอาจจะมีเลขเบิ้ลซ้ำ นะก็เป็นหนึ่งหนึ่งหกเพราะเพราะชอบดาวอาทิตย์ นะในในงวดนี้นะอ่าเพราะว่า สิบเจ็ดพระอาทิตย์ก็ย้าย นะ อ่าโทษทีโทษที พระอาทิตย์เนี่ยเข้าตำแหน่งดีเพราะว่ามันมันเป็นวันศุกร์นะพระอาทิตย์เป็นเขาเรียกว่าเป็นบริวารและจับยามอ่ะได้ยามอาทิตย์นะจับยามได้ยามอาทิตย์ นะครับ ฉะนั้นหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหกหรือหนึ่งหกหก แล้วก็เนี่ยอย่าลืมกลับนะ <laughs> เดี๋ยวเจ็บใจนะครับนะ เดี๋ยวเจ็บใจ อ่ะชอบตัวไหนนะจับคู่สักสองตัวพอ นะแล้วก็ไปเลยไปทางนั้นเลยนะแต่กรกฎอ่ะผมชอบสองห้าหก นะ อาจจะไม่ชอบสองห้าหกอ่ะอาจจะชอบหกตัวเดียว ใช่ไหม เราเอาหกแล้วจับคู่กับใครดีจับคู่กับห้าพออย่างเงี้ยจับคู่กับห้าแล้วก็ไป นะสองก็ได้นะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ขอให้โชคดีนะอันนี้คือสำหรับใส่เสื้อข้างบน ใส่รองเท้าสิบหกพย นะ ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งให้เพิ่งให้ใส่รองเท้าก็คือข้างล่างไปเพราะว่า ยังกำลังหาสูตรอยู่สูตร ใส่รองเท้ายังไม่แน่น แต่อันเนี้ยมันก็เออมันก็มาจริงมันก็มาจริงก็คือเลขสี่ ใช่ไหม คือคราวที่แล้วได้สี่กับหก แต่มาแค่สี่นะเป็นหนึ่งสี่นะครับ แต่ว่า เนี่ยใส่รองเท้าเอาแค่สองตัวอย่างเงี้ยท่านก็วิ่งไปสองทางนะ สามกับเจ็ดครับ นะหนึ่งธันวานะ อ่าหนึ่งธันวานะใส่รองเท้านะ ก็ไปสามไปทางเจ็ดไปทางแค่นั้นแหละครับอันนี้ง่ายๆส่วนตัวนี้เป็นแค่ เอาตัวเลขลงมาลอยให้เลือกกันสวยๆนะครับอ่าไม่ยังไม่ต้องเชื่อนะ <laughs> ไม่ต้องเชื่อนะเอาเลขมาลองให้มันดูสวยๆว่าเออสามแปดสามเก้าสามเจ็ดเนี่ยมันสวย ก็ลองดูนะครับเจ็ดถ้าท่านชอบเจ็ดไปทางเจ็ดท่านชอบสามไปทางสามใครมีทุนทรัพย์มากหรือว่าเขาเรียกว่ามีความชำนาญ นะ ในการออกเดินออกวิ่งเนี่ย ก็ไปสองทางก็ได้ นะครับนะส่วนตัวนี้อาจจะเน้นหน่อยถ้าชอบเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าชอบ และกรกฎเนี่ย เห็นไหมทั้งสามทั้งแปดเนี่ยเป็นทั้งอุดมเกณฑ์ทั้งคู่เป็นอุดมเกณฑ์คู่กันนะก็ลองดูนะสามแปดเนี่ยสวยนะในดวงสำหรับชาวลัคนา ราศี กรกฎครับอ่านะ เลขสามมาเป็นเกษตรด้วยและเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเกี่ยวกับเสี่ยงโชคอยู่แล้ว ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎครับโชคดีนะ แคปหน้าจอไว้หรือจำได้แค่สามก็เจ็ดแค่นี้แหละนะแล้วก็ใส่รองเท้าออกเดินออกวิ่งเอานะ หนึ่งธันวาใส่เสื้อก็ใส่เสื้อนี่มันยากหน่อยนะมันหกตัว มันอาจจะมาตัวเดียวก็ได้อันนี้ไม่รับประกันคือรับประกันว่ามาหนึ่งเอางี้ดีกว่า <laughs> ถ้าไม่เข้าเลยก็นะเชิญคอมเมนต์ด่านะอันนี้ก็เอามาฝากกันเฉยๆนะครับอย่างน้อยผมว่ามาหนึ่งตัวแหละ นะมาหนึ่งตัว นะเพราะมันที่ผ่านมามันเข้าเยอะเกินอ่ะผมก็กังวลนะ โอ้โหมัน ใช่ไหมเนี่ยเข้าสามตัวตรงเลยนะครั้งนี้ก็เข้ามาสองตัว เออเนี่ยมันสถิติมันจะแบบไอ้นี่ มันมันจะไม่เป๊ะกันทุกทุกครั้งหรอกนะแต่ก็ถือว่าใช้ได้ อ่ะกรกฎดวงดีอ่ะเห็นรูปดวงแล้วสวยมากอิจฉาเลย นะครับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเริ่มต้นที่ดีแล้วก็แหมเวลาดีมันดีแบบ เต็มที่อ่ะมันดีเรื่องหลักทรัพย์มันดีเรื่องโชคลาภใช่ไหม อ่ามันดีเรื่องทรัพย์ใหญ่ๆเลยอ่ะ เรื่องงานก็ไม่น่าเกลียดนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎยินดีด้วยหนึ่งธันวาเป็นวันดีของท่านนะครับยังไงกราบขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามใส่กระดิ่งให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นดวงดีครับดาวส่งผลมงคลดีๆมีความมั่นคงโชคลาภสมหวังดวงปังส่งท้ายปี Happy New Year ล่วงหน้านะครับเฮงเฮงปังปังรวยๆครับสวัสดีครับ